ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นม สอง ทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้นะคะก็ตรงกับสัปดาห์ที่เอ่อวันที่หกนะที่เราจะต้องเรียนกัน แต่วันนี้ครูขอเลื่อนวันเรียนนะคะ เป็นเรียนวันอาทิตย์แทนนะคะ จากเดิมที่เราต้องเรียนวันจันทร์เพราะว่าเนื่องจากครูติดภารกิจนะคะ วันจันทร์เป็นเวรคุณครูแจกเงิน สองพัน บาทนะคะ เงินอุดหนุน สองพัน บาทที่คุณครูที่นักเรียนจะได้นะคะ เดี๋ยวจะไม่มีเวลาก็เลย เอาวันนี้เลยละกันนะคะ แล้ววันนี้บวกกับบรรยากาศฝนตกด้วยนักเรียนอาจจะน้อยนะคะ ก็เดี๋ยวคุณครูขอสอนเลยนะคะ คนที่ไม่ได้เข้ามาไม่เป็นไรครูจะส่งลิงก์คลิปวิดีโอให้อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวครูส่งลิงก์ให้นะคะ เรามาดูงานของเรากันเลยนะอ่างานของเราค่ะ ตรงนี้ ประโยครอบนี้ที่เราจะเข้าเอ่อเราจะเรียนกันนะคะ คือประโยคปฏิเสธในรูปแบบของ past simple tense อดีตนะคะ ง่ายๆเลยคือโครงสร้างมันบอกว่ามี S S คืออะไรคะ S คือประประธาน
ทาน
เออ เป็นประธานเนาะ ประธานบวก did ค่ะ did ตัวเนี้ยเป็นตัวบอกถึงอดีต did นะไม่ใช่กากบาทนะลูกวงกลมนะ เมาส์มันไปเอง แล้วเราก็จะเติมคำว่า not ที่แปลว่าไม่นะคะ มีตัวนี้แหละที่เป็นตัวบอกเหตุการณ์ว่ามันเป็นอดีต เจ้า did เนี่ยบอกเป็นอดีตนะคะ ส่วน verb ช่องที่หนึ่งก็คือกริยาช่องที่หนึ่งไม่แปรรูปไม่เปลี่ยนรูป ครั้งที่แล้วที่เป็นประโยคบอกเล่ามันต้องเปลี่ยนรูปใช่ไหมคะ แต่ครั้งนี้ทำเป็นประโยคปฏิเสธไม่ต้องเปลี่ยนรูปคงรูปเดิม แต่จะขึ้นต้นมีคำว่า did กับคำว่า not มาเท่านั้นเองนะคะอ่ะแล้วเขาบอกคำว่า did not เนี่ยเนี่ยคำเนี้ยคำว่า did not เนี่ยมันสามารถใช้เอ่อเขียนในรูปแบบของ ในรูปแบบของเอ่อตัวย่อได้นะคะ เป็นคำว่า did คำเดียว didn't didn't ดึนในลำคอ didn't ไม่เอา didn't didn't ไม่เอานะ didn't พอนะคะ คือมันได้ทั้งทั้งสองอย่าง did not ก็ได้หรือ didn't ก็ได้นะคะ เรามาดูหลักอ่าตัวอย่างค่ะ ตัวอย่าง เขาบอกว่าเจ้า did เนี่ยนะ ใช้กับประธานได้ทุกตัวด้วยนะ ประธานไม่ว่าจะเป็นเอกพจน์ เอกพจน์หรือพหูพจน์ก็สามารถใช้ did ได้ไม่เป็นไรนะคะ ตัวอย่างประโยคค่ะ เช่น ตัวอย่างประโยคที่หนึ่ง she ที่แปลว่า เธอผู้หญิงใช่ไหมคะ she didn't know him แปลว่าอะไรคะ didn't know ฉัน เออเธอ ผู้หญิงคนเนี้ยไม่รู้จักเขาอ่าไม่ไม่รู้จักเขานะ ต่อไป you didn't eat pizza you แปลว่าคุณ you didn't eat pizza คุณอะไรคะ คุณไม่ได้กินพิซซ่านะคะ ต่อไป A dog didn't sleep. A dog didn't sleep. สุนัขไม่ได้นอนหลับ เออ ไม่ได้นอนหลับนะ ต่อไปหรือจะเป็น She didn't go home. She didn't go home. <clears throat> She แปลว่าผู้หญิง ผู้หญิงคนเนี้ยไม่ได้กลับบ้านนะคะ แล้วก็เติมคำว่า did ไป didn't didn't แปลว่าไม่นะคะ ข้อสุดท้าย Tim didn't study math. Tim didn't study math. เจ้าทิมเนี่ยนะ ไม่อะไรคะ ไม่ได้ study math ไม่ได้เรียนวิชาคณิตศาสตร์นะนะคะเป็นประมาณนี้ ต่อไปลองดูตัวใบงานกันเลย ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูใบงานกันค่ะ อ่ะ ใบงาน ใบงานอันนี้นะคะของสัปดาห์ที่ สิบห้า นะคะ แบบฝึกหัดที่ สี่ นะคะ ให้ทำอะไร เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยนำคำในวงเล็บนะ มาทำเป็นประโยคปฏิเสธตามโครงสร้างของเจ้า past simple tense ให้ถูกต้อง ให้ถูกต้อง โครงสร้างมันก็แค่นิดเดียวเอง เติมคำว่า didn't เติมคำว่า didn't แล้วก็ใส่กริยา verb ช่องที่หนึ่งไม่ต้องผัน ไม่ต้องผันอะไรทั้งสิ้น ใส่ลงไปนะคะ นี่ก็เหมือนกัน เติมคำว่า didn't แล้วก็เป็น say said อ่ะที่แปลว่าพูดไปแค่นั้นนะคะ เรามาดูข้อตัวอย่างด้านล่างค่ะ ข้อตัวอย่างด้านล่าง อาจจะทำให้ดูเป็นแค่ เป็นแค่ส่วนหนึ่ง <laughs> ส่วนเดียวเพราะว่ามันไม่ยากนะคะ นักเรียนสามารถทำได้นะ เดี๋ยวทำให้หมด เดี๋ยวไม่ได้คิดเองนะคะ อย่างเช่นข้อนี้ค่ะ I จุดจุดจุด don't take <clears throat> don't take fifteen minutes to drive to the town. เขาจะบอกเขาไม่ได้ใช้เวลา เขาไม่ได้ใช้เวลา ใช้เวลาไม่ถึง สิบห้า นาทีในการขับรถไปเมือง คำนี้จะต้องเติมอะไรคะ โครงสร้างมันมีอะไรก่อนคะ ตอบคุณหน่อยสิ โครงสร้างมันต้องเป็นอะไรต่อคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เงียบจังเลย เราจะต้องใส่คำว่า did didn't แล้วตามด้วยคำกริยาคำเดิมค่ะ นะ ตามด้วยคำกริยาคำเดิม เป็นแบบนี้ โอเคไหมคะ โอเคไหม ได้ไหม ต่อไปข้อที่สองค่ะ He จุดจุด not find her wallet under the table เขาเนี่ยนะไม่เขาจะบอกว่าเขาไม่เคยพบไม่เคยไม่เคยหาไม่เจออ่ะ เออไม่เคยเห็นกระเป๋าตังค์ใต้ table ใต้โต๊ะเลยคำนี้ไม่เคยไม่เคยใช้อะไรคะ did didn't didn't อะไรเอ่ย verb ช่องที่หนึ่งก็เป็นคำว่า find เหมือนเดิม ได้ไหมคะ ได้ไหมชนทิการได้ไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ได้อยู่ จริงป่ะ <laughs> เห็นไหมเพื่อนเสร็จแล้ว เพื่อนเสร็จแล้วง่ายมากอะดิ อ่ะ ข้อสามมีหนึ่งข้อ ตรงนี้ก็เป็น he อะไรคะ he didn't get เห็นไหมแปลว่าไม่เคยนะ ก็คือไม่เคยในอดีตในอดีตอะพูดถึงในอดีตนะ ฉันไม่เคยได้ get นี่แปลว่าได้ ฉันไม่เคยได้ a new cell phone ก็คือไม่เคยได้โทรศัพท์ ในวันเกิดเลย เขาไม่เคยได้โทรศัพท์ในวันเกิดของเขาเลยนะ เหตุการณ์ผ่านมาแล้ว ข้อสี่ค่ะ We จุดจุด not sell our own house last year. พวกเราไม่ขายบ้านของฉันมันคือแบบว่าพวกเราเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยพวกเราไม่ได้ขายบ้านนะคะ ก็เป็น didn't sell โอเคไหมง่ายไหมคะ ได้ไหมกัญญาพัฒน์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เนาะง่ายเนาะง่ายง่ายอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวมาดูห้องส่งงานกันดีกว่า นักเรียนคะ วันที่หนูมารับเงิน สองพัน บาท ให้ติดใบงานคุณครูมาด้วย แต่ให้ติดมาแบบอย่างไร ตอนนี้ใบงานของหนูมันเย็บแม็กอยู่ถูกต้องไหมคะ เนาะให้หนูแกะแม็กออก แล้วนำใบงานแบบฝึกที่หนึ่งถึงแบบฝึกที่สี่มาส่งคุณครูห้าหกเจ็ดแปดยังไม่ต้องมาส่ง เอามาแค่แบบฝึกหัดที่หนึ่งแบบฝึกหัดที่หนึ่งถึงแบบฝึกหัดที่สี่มาส่งคุณครูรับทราบอ้าวเงียบ
ทราบครับ
เออ และอย่าลืมเขียนชื่อที่ใบงานตัวเองด้วยนะ เขียนชื่อที่ใบงานตัวเองด้วยนะคะ แล้วอย่างที่สองคือถ้าทำเสร็จแล้วถ่ายภาพส่งใส่ในนี้ให้คุณครูหน่อย ใส่ในนี้ให้คุณครูหน่อย ส่งแบบสองอย่างเลยนะภาษาอังกฤษนะ ส่งแบบออนไลน์และส่งแบบ paper เป็นกระดาษมาให้ครูนะจ๊ะ ฝากบอกเพื่อนๆด้วย ว่าให้ส่งงานครูกิ๊บสี่ สี่แบบฝึก ใครที่ไม่ได้ส่งสามารถแวะเข้ามาดูผลงานเพื่อนๆได้นะคะ เราต้องหาทางรอดนะจ๊ะทำยังไงให้ส่งงานครูให้ได้นะคะอ่าโอเค เดี๋ยวคุณครูขอเช็คชื่อนะคะ มีใครมีข้อสงสัยตรงไหนไหมคะ เกี่ยวกับการบ้าน ไม่น่ามีอ่ะ น้อยเนาะ มันง่ายนะนะคะ